สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SuchiRa 634 Tarot นะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิป การเจอกันของคุณกับเขาเนี่ยโชคชะตาหมายมั่นให้มาเจอในเรื่องอันใดนะคะอ่ะเริ่มกันเลยนะคะ มาดูกันก่อนว่า ไพ่ Oracle นะคะ อยากบอกอะไรนะคะ ความสัมพันธ์นี้เนี่ยคือความสัมพันธ์แบบไหนคะไพ่ Oracle คะความสัมพันธ์ที่คนทุกคนเข้ามาดูเนี่ย ความสัมพันธ์ของเขากับคนคนนี้เนี่ยเป็นแบบไหนกันเหรอคะเจอกันเพื่ออะไรคะอ่ะแน่นอนว่าเป็นการกลับมาเจอกันในลักษณะที่เกิดจากการที่เป็นเนื้อคู่นะคะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นคู่แบบไหนนะคะ เพราะว่าไพ่ขึ้นมา reconciliation นะคะ คือการกลับมาพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ Someone from your past is returning to your life นะคะ คนในอดีตกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง ในอดีตในหน้าที่นี้คืออาจจะเป็นคนเก่านะคะ คนที่เลิกลากันไปนะคะ หรืออาจจะเก่ากว่านั้น ซึ่งเก่ามาจากอดีตชาติก็ว่าได้นะคะ ติดตามกันมานั่นแหละ Deception นะคะ ความสัมพันธ์นี้เนี่ย someone is wearing a false mask นะคะ in this relationship เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้จริงใจนะคะ แต่ก็ไม่ได้หลอก แต่เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะบอกหรือเปิดเผยไม่ได้นะคะ อาจจะปิดบังความรู้สึกซ่อนเร้นอะไรที่ไม่สามารถบอกได้หรือ เป็นความลับอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ ความลับที่ว่าเนี่ยอาจจะเกี่ยวกับครอบครัวคนในครอบครัวนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยอาจจะมีปัญหาตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นเด็กนะคะ ขาดคุณพ่อไหม การเติบโตขึ้นมาก็เลยไม่ได้สมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ Your love life benefit as you forgive your parent นะคะ มีคนที่โกรธเคืองพ่อแม่ตัวเองอยู่นะคะ อาจจะรู้สึกว่าพ่อแม่ไม่ได้เลี้ยงดู พ่อแม่ไม่ได้ดูแล หรือว่าพ่อแม่ทำไมต้องรีบจากไปนะคะทำให้ชีวิตเนี่ยอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบนะคะ รู้สึกว่าตัวเองมีปมด้อยนั่นเองนะ อาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้นะคะ มีส่วนไหมค่อยว่ากันนะคะ คราวนี้เรามาดูกันว่า คุณกับเขาเนี่ยมาเจอกันเนี่ยเพื่ออะไรนะคะ มาดูพลังงานคุณก่อนแล้วก็ค่อยเป็นพลังงานของเขานะคะ พลังงานของคุณเป็นยังไง พลังงานของเขาเป็นยังไงนะคะ ขออนุญาตเปิดพลังงานของคุณค่ะ ขออนุญาตเปิดพลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ค่ะ พลังงานของคุณเป็นยังไงได้บ้าง พลังงานของคุณมีการหยุดคิดทบทวนนะ ก็คิดอยู่นะว่าเกิดอะไรขึ้นในชีวิตในตอนนี้ หรือว่าค่อนข้างพักผ่อนนะคะ ไปแนวโน้มไปในทิศทางที่แบบอยากพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็มีการจับตามองแหละนะคะ ก็ไม่ได้แบบเงียบหายไปซะทีเดียวก็อาจจะมีออกสื่อบ้าง หรือว่าคุณกำลังจับตามองอยู่กับอะไรบางอย่างนะคะ หรือว่ามีคนที่กำลังจับตามองดูคุณอยู่ก็ได้นะ King of Pentacles นะคะ คุณอาจจะเหนื่อยล้านะคะ กับการที่จะต้องเป็นผู้ดูแล เป็นผู้ เขาเรียกอะไรนะ เป็นผู้นำคนของคนในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย ก็มีความเป็นไปได้นะคะ ตัวเขาล่ะคะเป็นยังไงได้บ้าง ตัวเขานะคะเป็น Nine of Swords นอนไม่หลับคิดมากคิดเยอะเหมือนกันนะคะ นอนไม่หลับคิดมากคิดเยอะนะ เป็นธาตุลมได้ ตัวคุณเป็นใครได้บ้างธาตุลมได้ธาตุดินได้นะคะ Knight of Pentacles อยากมีการเริ่มต้นอยากให้โอกาสนะคะ อยากมีโอกาส อยากมาต่อรองนะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีกับคุณนี่แหละนะคะ อาจจะอยากมาต่อรองเหมือนกันนะ อยากจะปรับความเข้าใจนะคะ เขาต้องรวบรวมความกล้า ในช่วงนี้เนี่ยเขาต้องรวบรวมความกล้าเป็นอย่างมาก ในการที่จะ กอบกู้ตัวเองขึ้นมานะคะ ให้ได้รับโอกาสใหม่ๆ หรือว่าจะต้องมีการเดินหน้าเพื่อที่จะทำให้โอกาสนี้มันสำเร็จอะประมาณนั้นอะอยากจะรู้แหละว่ามีความแตกต่างกันมากๆ โดยเฉพาะคุณกับเขาเนี่ย ถ้ายิ่งคุณเป็นเนื้อคู่กันเป็น soulmate กันนะคะ ความแตกต่างมันอาจจะเป็นอุปสรรคก็ได้ เป็นปัญหานะคะ หรือว่าอาจจะการเติบโตมาไม่เหมือนกันเงี้ย คนนึงเกิดในครอบครัวที่สมบูรณ์ คนนึงเกิดในครอบครัวที่ขาดแคลนนะคะ ก็เลยเหมือนเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับอีกฝ่ายหนึ่งอย่างนี้ก็ได้นะ คราวนี้มาดูกันเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงคะ เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง เขารู้สึกอย่างที่บอกเลย เหมือนตัวเขาอะเอาตัวเองมาเปรียบเทียบกับคุณ รู้สึกว่า เขาถูกปฏิเสธแน่ๆ เหมือนเขาดีไม่พออะไรประมาณเนี้ย หรือเขารู้สึกเบื่อหน่ายกับ ตัวเอง ตัวเขาเองนะคะ ที่อาจจะดีไม่พอเนาะ ทำยังไงให้ได้เหมือนคุณอะไรอย่างเงี้ย มีลักษณะของความที่แบบว่าเบื่อหน่ายนะคะ เซ็ง หรือว่าการโดนรีเจ็ค หรือกลัวที่จะถูกปฏิเสธในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ แต่ก็อยากจะลองนะ อยากจะหันหน้ามาคุยกัน อยากจะลองดูสักตั้งเหมือนกันแหละ ว่ามันจะไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่มันเป็นความรู้สึกที่แบบ เขาไปไม่สุดอะ เหมือนกับเขาก็อยากได้ แต่ว่าเขาก็ไม่พร้อมที่จะเปิดเผยตัวตนนะคะ มันมีบางอย่างที่เขาไม่อยากให้คุณรู้ อาจจะเกี่ยวกับครอบครัวของเขาหรือปูมหลังพื้นฐานพื้นเพ อะไรอย่างเงี้ย มันมีลักษณะของรากเหง้าหรือว่ามา ตั้งแต่ รากเหง้าของครอบครัวที่ไม่อยากเปิดเผยอ่ะ ว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ คราวนี้มาดูกันดีกว่านะคะว่าการที่ได้มาเจอกันกับเขาในครั้งนี้เนี่ย ตัวคุณกับตัวเขาอะไรคือสิ่งที่นำพาเข้ามาคะ อะไรที่นำพาคุณกับเขาเข้ามาเจอกัน อะไรที่มันติดติดขัดขัดมาทั้งชีวิตหรือเป็นคำตอบที่ค้นหาอะไรที่รอมานานอะไรที่รอแล้วยังไม่เจอสักทีอ่ะ อาจจะเป็นการที่แบบว่าคุณรู้สึกว่าคุณรอใครสักคนหนึ่งในชีวิตไปคบกับใครไปคุยกับใครก็มันก็เหมือนไม่ใช่เหมือนกับเรารออีกคนนึงแต่คนคนนั้นก็ยังหาไม่เจอประมาณนั้นนะคะเนี่ยมันเหมือนมีสัญญาณเตือนว่าเรามีคนที่รออยู่แล้วจริงๆเราก็เป็นคนที่มาจากอดีตชาติเหมือนเรารอเขาเขารอเรา เหมือนมันไม่เติมเต็มอย่างที่บอกอะไปเจอใครพูดคุยกับใครมันก็ไม่ใช่สักทีนะคะสิ่งที่พามาก็คือโชคชะตานี่แหละค่ะการเป็นคู่กันการบางคนเป็นเนื้อคู่กันอย่างที่บอกตามกันมาตั้งแต่อดีตชาติบางคนก็เป็นคนเก่านะคะในการที่แบบมันเหมือนกับ จบหรือจบไม่สุดมันมีเรื่องที่ค้างคาเนี่ยยังเป็นมนุษย์ค้างคาวอยู่ห้อยหัวอยู่ยังไม่คิดที่จะทำอะไรยังไม่คิดที่จะไปหรือยังไม่คิดที่จะเริ่มต้น มันก็เลยเหมือนกับว่าสิ่งที่จะต้องวนกลับเข้ามาคือ มันเหมือนกับ ความสัมพันธ์ระหว่างเรามันยังไม่จบ ไม่ว่าจะตั้งแต่ชาติที่แล้วตามกันมาชาตินี้ก็คือชาติที่แล้วก็ยังไม่จบมีเรื่องที่ติดค้างนะคะพูดง่ายๆก็คือมีเรื่องที่ติดค้างนั่นเองนะคะที่จะต้องกลับมาเพื่อที่จะเดินเจอกันเห็นไหม ติดค้างเพื่อที่จะได้มาเคลียร์ใจเพื่อที่จะได้ให้มันจบกันในชาตินี้หรือว่าให้ได้คำตอบกันในชาตินี้แหละให้มันรู้หัวรู้ก้อยกันไปเลยนะคะว่าจะเอายังไงจะอยู่ยังไงจะไปด้วยกันหรือจะจบกันแค่นี้แล้วก็ปิดจ็อบกันที่ชาตินี้อะไรประมาณนั้นนะคะแต่ไม่ง่ายเพราะความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันมีคนหนึ่งที่อย่างที่บอกเลยไม่ได้เปิดหน้ากากตัวเองเพราะปมปัญหาจากครอบครัวหรือการเติบโตขึ้นมาจากชีวิตอะมันต้องอยู่บนศักดิ์ศรีมันต้องอยู่บนพื้นฐานของความแบบต้องเอาชนะให้ได้อะมันไปเลยเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่ายากที่จะทลายกำแพงตัวเองออกมาเพื่อที่จะเปิดใจนะคะจะได้วนกลับมามันเป็นเหมือน mission ที่ได้มาเจอกัน หรือว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าญาติพี่น้องที่เหมือนกับท่านจากไปแล้วอะ ถ้าสมมุติว่าพ่อเขาพ่อคุณนะคะจากไปแล้วเนาะไม่สมมุติหรอกถ้าในกรณีนี้เนี่ยมีความเป็นไปได้ว่าคนที่ผลักดันให้มาเจอกันก็คือคนนี้แหละ คนที่เป็นญาติพี่น้องเป็นสปิริตเป็นคนที่ดูแลเป็นเทวดาเป็นเหมือนเทวดาที่ประจำตัวรักษาคุณทั้งคู่ มาเพื่อที่จะผลักคนคนนี้ให้กลับเข้ามาได้มีการเรียนรู้กับคุณหรือว่าได้มาช่วยกันเติบโตประมาณนั้นนะคะมันมีบางเรื่องบางอย่างเพราะว่าเหมือนจะต้องช่วยกัน healing ช่วยกัน ทำความเข้าใจ ถึงความไม่สมบูรณ์แบบ โดยเฉพาะกับการที่ มีแค่แม่คนเดียว หรือว่ามีพ่อคนเดียวอะไรเงี้ย แล้วรู้สึกว่าตัวเองขาดแคลน แล้วการที่ได้เจอกันอ่ะ คนทั้งคู่เหมือนเติมเต็มให้กัน แต่มันจะมีบางจุดที่ไม่สามารถเปิดเผยความรู้สึกได้อะค่ะ แต่ก็รู้อยู่ลึกๆในใจว่า นี่แหละคือคนที่เรารอมานานนะคะคุณเป็นอย่างนั้นไหมรู้สึกว่าใช่เลยคนคนนี้เหมือนคนที่นี่แหละที่รอมานานแล้วแหละ คนคนนี้แหละใช่แล้ว แต่ก็เหมือนกับไปกันไม่สุดไปกันไม่ได้ เพราะว่ายังมีปมปัญหา ที่อยู่เป็นเหมือนแฝงไว้ในใจ เป็นเหมือน childhood trauma นะคะ เป็นเหมือนความ เป็นเหมือนเขาเรียกอะไรนะ เป็น ความ เป็นปมด้อยมาตั้งแต่เด็ก โดยที่เราอาจจะไม่ได้ สังเกตหรือว่ารู้สึกว่ามันเป็นปมด้อยอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วน่ะคือปมจริงๆ ถ้าเรามานั่งเจาะลึกจริงๆว่าเกิดจากอะไรนะคะ อาจจะทั้งคู่นั่นแหละ คุณกับเขาหรือเขาคนเดียวก็ได้นะคะ ซึ่งภารกิจในการที่จะมาเจอกันเนี่ย มาเพื่อช่วยกันนะคะ อ่ะ แล้วภารกิจนี้เนี่ย ตอนนี้เนี่ยไปถึงครึ่งหรือยัง <laughs> ดูซิว่าภารกิจนี้ที่เจอกันกับเขาเนี่ย คุณกับเขาเนี่ยไปกันถึงครึ่งหรือยังคะ ภารกิจนี้ไปถึงครึ่งทางหรือยัง โอ้ คุณอาจจะบอกว่าโอ้ยสำหรับคุณอ่ะ คุณชิลแล้ว คุณชินแล้ว คุณอยู่ได้แล้วนะคะ ตัวคุณอาจจะโอเคนะ เป็นจุดที่คุณโอเค คุณรู้สึกว่าสมดุล แต่อาจจะเป็นที่ตัวเขาที่ยังไม่สามารถข้ามกำแพงตรงนี้มาได้นะคะ เนี่ย ตัวคุณพร้อมแล้ว เขาเริ่มคุณเริ่มนะคะ คุณเป็นเก้าถ้วยแล้ว อยู่คนเดียวก็ได้ หรือว่ามีครอบครัวก็ได้ ถ้าคนคนนี้กลับมา คนคนนี้โอเคกับคุณ คุณไป แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่กลับมา คุณเองก็อยู่ด้วยตัวคุณเองได้ แสดงว่าตัวคุณอ่ะจะต้องเป็นคนที่เข้ามาเพื่อช่วยเขา ให้ผ่านปมนี้ ผ่านวิกฤตนี้ ให้มันสำเร็จอ่ะ อ่ะ ถึงจุดไหนแล้ว อ่ะ เห็นไหม คนหนึ่งอ่ะ นึกถึงความสุขวันข้างหน้าเรียบร้อยแล้ว แต่อีกคนหนึ่งเนี่ยยังมองหาหนทางที่จะออกจากความลำบากไม่ได้เลย น่าจะเป็นที่ตัวเขา เพราะดูพลังงานแล้ว เหมือนเขาต้อง อยู่กับ ทำงานในเงามืดของตัวเองนะคะ shadow work ทำงานใน ความมืดบอด ที่หาแสงสว่างไม่เจอ ซึ่งมันเป็นความจำเป็นมากๆที่ตัวเขาเองอ่ะจะต้องพยุงตัวเองออกมา ไปหาสิ่งนั้น ไปหาสิ่งที่จะ challenge หรือว่าจะทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นน่ะ ซึ่งจะมีความแตกต่างกับเขามากๆ นั่นหมายความว่าอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะคะ ที่แตกต่างจากเขามากๆ แล้วตัวเขาต้องเดินเข้าหาคุณ เพื่อที่จะ ทำความเข้าใจ กับคนที่ต่างจากเรามากๆ เพื่อที่จะได้ให้เกิดความเข้าใจ คุณอาจจะเติบโตมาในโลกที่กว้าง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 ไกล กว้างกว้างกว้าง เนี่ยคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบดูอะไรที่แบบมันกว้างๆ เป็นแบบ global international ชอบดูสารคดีหรือไปทำงานกับฝรั่ง หรือชอบที่จะเดินทางอยู่เสมออย่างนี้ก็ได้นะคะ เป็นคนที่ support คนอื่น เข้าใจความแตกต่าง ในขณะที่ตัวเขาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเข้าใจเนาะอยู่ใน mindset ที่มันแคบ แล้วเขาก็ไม่กล้าที่จะปลดแอกตัวเองออกมา มันเลยทำให้เขาอะสร้างตัวตนขึ้นมากลายเป็นคนที่มีอีโก้ มันก็เลยกลายเป็นว่าถ้าเขาจะต้องข้ามกำแพงมาหาคุณอะมันยากมากๆ แต่เขาเองก็รู้ดีว่าตัวคุณเป็นใคร ตัวคุณเป็นยังไงในความรู้สึกของเขานะคะ แต่ว่าเขาอะจะต้องก้าวข้ามไอ้ตัวเนี้ยออกมาให้ได้ เห็นไหม ในขณะที่คุณพร้อมมาก คุณอยู่ตรงนี้แหละ คุณไม่ไปไหน ตัวเขาเดินเข้ามาแล้วก็เดินออกไปนะคะ ถ้าถามว่า ไปถึงจุดไหนกันแล้วหรอ ในการทำงานในความสัมพันธ์นี้เนี่ย น่าตัวคุณอะ stable แล้ว ตัวเขาแหละที่จะต้องปรับนะคะ เพราะเขานี่ยังเข้าๆออกๆในความสัมพันธ์อยู่ พอเขาเข้ามาเขารู้สึกว่ามันเหนื่อยมันหนัก เขาก็ออกไป เขาอาจจะเอาชนะตัวเองไม่ได้ หรือว่าเอาชนะใจคุณไม่ได้ หรือว่า คนรอบข้างเขาก็ได้ที่มีผลนะคะ ในความรู้สึกของเขา มันเลยทำให้เขาอาจจะรู้สึกว่าไม่ไหวอะไม่ไปแล้วเดินหนีอะไรอย่างนั้นนะคะ เข้าเข้าออกออกอยู่นะอ่ะดูซิว่าความสัมพันธ์นี้จะไปจบอยู่ที่ไหนคะ ในเร็วๆนี้เนี่ย จุดที่จะมาถึงก่อนในเร็วๆนี้คืออะไร ในความสัมพันธ์นี้ จุดที่จะมาถึงก่อนในเร็วๆนี้ในความสัมพันธ์นี้คืออะไรอ๋อ การเฉลิมฉลอง ปาร์ตี้ นะคะ บางคนงานแต่งนะไม่แน่นะ ก็อาจจะ จับพลัดจับผลูนะคะ อยู่ๆก็ตัดสินใจแล้ว <laughs> เห็นไหม คุณน่ะพร้อมตลอด พร้อมมาก พร้อมแต่ง หาชุดเจ้าสาวเตรียมงานเรียบร้อย หาสินสอด ไว้ขอตัวเองแล้วเรียบร้อยนะบางคนนะแต่เขานี่ยังลังเลอยู่เลยนะคะ ในอนาคตที่จะถึงนี้เนี่ย น่าจะมีคนหนึ่งที่สรุปแล้วแหละ ว่าตัวเองอ่ะ พร้อมที่จะ settle down พร้อมที่จะมีครอบครัว ถ้าเขากลับเข้ามา คุณพร้อม say yes ขอแค่เขายื่นมาเถอะเนาะ ยื่นโอกาสมา แต่ดูเหมือนว่าโอกาสเนี้ยจะยังมาไม่ถึงนะคะ เพราะเขายังเดินเข้าเดินออกอยู่ในความสัมพันธ์นะอ่ะแล้วใครจะไปช่วยเขาได้ล่ะเนี่ย คุณช่วยเขาคุณก็พยายามแล้ว แต่เขาเน่ะ เห็นไหม เขาปิดกั้นความรู้สึกเหลือเกินนะคะ ให้เวลาเขาหน่อยละกันนะ คนคนนี้อาจจะเป็นเจ้าสาวกลัวฝน เจ้าบ่าวกลัว กลัวอะไร กลัวฝนเหรอ เจ้าบ่าวเขาเรียกอะไร เขาน่าจะเป็นเจ้าสาวกลัวฝนนะคะ พอคุณเข้าใกล้เขามากๆ เขาก็จะปิดตัวเงียบ แล้วก็ไปอยู่คนเดียวแบบนี้ เพราะงั้นเนี่ยเร็วๆนี้เนี่ยยังไม่มีอะไรนอกจากการเข้าๆออกๆในความสัมพันธ์ การง้อ การเดินจากนะคะ ก็อันนี้คืออัปเดตเนาะ น่าจะเป็นเนื้อคู่ soulmate นี่แหละ เดี๋ยวแม่หมอลงคลิปไว้ว่าเป็น อัปเดต soulmate นะคะ การมาของเขาคืออะไรนะคะ ก็การมาของเขาก็คือเพื่อที่จะ เป็นเหมือน มาเพื่อให้คุณได้ช่วยอะ แล้วก็เป็นคนเก่าที่เหมือนกับยังไม่ได้จบนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลับมาทวงสัญญาค่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะคลิปในวันนี้นะคะ ส่วนใครที่อยากดูดวงส่วนตัวก็ค่อยอะไรกันเข้ามาสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ